อ่าข้อสิบแปดกำหนดให้ฟังก์ชัน r บวกไป r ซึ่งสอดคล้องกับสมการ f(x) ลบสี่ คูณ f หนึ่งส่วน x เท่ากับ สอง x ค่าของ f สี่ เท่ากับข้อใด ข้อนี้มันก็ไม่มีอะไรยากเลยนะ ก็แค่ แทน x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ก่อน แล้วก็แทน x เท่ากับสี่ต่อ อ่ะ มาลองแทนเลย เราจะมาแทน x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ก่อน มันคือการแทนค่าเข้าไปง่ายๆ เออ ข้อนี้ไม่มีอะไรโคตรง่าย อันนี้เราแทน x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหม ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสอง ได้เป็นสมการหนึ่ง อีกสมการหนึ่งก็แค่แทน x เท่ากับ สี่ สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร หาค่า f สี่ ก็แค่แก้สมการสองตัวแปรนี้ กำจัด ออกไปก็เอาสี่มาคูณสมการที่หนึ่ง อ่า ต่อไปทำยังไง เราก็เอาสมการที่สามมาบวกสมการที่สองก็ได้เนาะ อืม อันนี้ก็หายไปก็ได้กลายเป็น บวกกัน ลบสิบห้า f สี่ เท่ากับ สิบแปด ได้ค่า f สี่ แล้วเท่ากับ สิบแปดหารสิบห้า ติดลบด้วย ก็ได้กลายเป็น อืม ที่ทำตรงไหนผิดไหม แป๊บนึงนะ อ๋อ ตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้ต้องเป็นแปด อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นสิบ เป็นสิบ ได้แล้วว่าเท่ากับลบสองส่วนสาม เป็นคำตอบข้อนี้ ตอบช้อย ที่สี่ เท่ากับลบสองส่วนสาม ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม อันนี้ก็แค่เราแทนค่า x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่กับ x เท่ากับสี่เข้าไป เพื่อมันจะได้สมการสองตัวแปร แล้วสุดท้ายก็แก้หาสมการ หาค่า f สี่ แค่นั้นอะ ข้อนี้โคตรง่ายกระจอกมากจริงๆ อ่ะก็ผ่านนะ ข้อนี้ไม่มีอะไรเลย